ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะครับ กลับบ้านเลยอะ ก็ใกล้ได้เวลาทุกขณะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ www.maejan-city.com นะครับเข้าไปรับชมคลิปในบรรยากาศในงานวันนี้กันได้นะครับ ครับได้เวลานะครับ ขณะนี้ก็ผมก็ได้ยินเสียงดนตรีนะครับ กาวกีฬานะครับก็เป็น สัญญาณเบื้องต้นที่ใกล้ถึงเวลา นะครับเดี๋ยวคงอีกไม่เกิน5 นาทีนะครับก็คงจะได้ ปล่อยตัวกันนะครับ เตรียมตัวกันแล้วนะครับ ได้เริ่มวิธีการปล่อยตัวแล้วครับ หรือเปล่านะครับ มันมีปัญหาการติดคิวเกิดขึ้นนะครับสำหรับงานวันนี้ ยังไม่ปล่อย ติดคิว ยังมีการเกิดการผิดคิวกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ไปเตรียมตัวกันด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมภาพ
ปล่อยหลังเส้นนี้ยังไม่มาเลย
นะครับ เดี๋ยวรอกันสักพักนะครับประธานในพิธียังไม่ได้ ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ ครับ มีสรรเสริญพระบารมีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นไงนะครับ ครับก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 15:50 น.นะครับผมก็ยังยืนรออยู่ตรงจุดปล่อยตัวนะครับเป็นเวลาเกือบ1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็รอเก็บภาพให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ช่อง 7นะครับออกมาด้วยนะครับ นะครับเริ่มตั้งมุมกันแล้ว นะครับ ผมจะลองเข้าไปใกล้ๆดูนะครับเพื่อจะได้ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็สามารถรับชมกันได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มถ่ายรูปกันเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับ กล้องอาจจะสั่นกันเล็กน้อยนะครับ เริ่มจะเป็นการให้สัญญาณนะครับ สังเกตได้จากธงหมากรุกนะครับเดี๋ยวผมของด การถ่ายภาพนะครับเป็นภาพขอเปลี่ยนเป็นวิดีโอคลิปแทนก่อนนะครับ ได้เวลาอันสมควรนะครับ นักข่าวนะครับเต็มเลย นะครับ งานที่ใหญ่พอสมควร โอ้มือสั่นเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นสัญญาณการปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวนะครับ ก็ออกมากันเต็มเลยนะครับ ปล่อยตัวแล้ว นะครับ ก็จะเห็น ภาพที่ชัดเจนนะครับ ระยะทาง 9 กิโลเมตรนะครับเราจะกลับมาที่จุดเดิมนะครับใช้ระยะทางการปั่นโดยประมาณ 1 ชั่วโมง ครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้นี่แอนดิวนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นการปล่อยนะครับกลุ่มของนักเรียนออกไปแล้ว ทางรายงานนะครับเดี๋ยวกลับไปที่จุดต่างๆต่อไปนะครับ